ดีจ้า มื้อนี้ก็พา อั่น มาเฮ็ดบุญเด้อจ้า อั่น มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นบุญกฐินเนาะจ้า บัดนี้ก็เลยเอา อั่น กล้วยกับ อั่น น้ำกับบักหุ่งมาโฮมเพิ่นจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า
เออมื้อแลงติดไว้ บัดนี้ก็ standby ถนนนั่นพอเพิ่นสิไปให้เพิ่นถอยรถมาเอาของขึ้น เออได้ ได้กล้วยได้บักต้นได้หมอนแต่ละขั้นน่ะนะให้ได้ครบทุกอันแล้วเพิ่นไปแบ่งกันเราเออไทแขกให้ได้ทุกแบบว่ามาแล้วได้ของติดไม้ติดมือเป็นน้ำใจ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการเตรียมงานเนาะจ้ามื้อนี้ก็เตรียมงานหมดมื้อจ้า
แต่ว่าข้าวต้มที่เพิ่นไทบ้านเพิ่นเอามามื้อนี้ กินให้หมดซะมื้อบ่กินก็ห่อให้ทุกคนที่มารวมจากมื้อแลงไปแต่ว่า พี่น้องเห็นแมงวันไปตอมเดี๋ยวสิท้องเสีย
อันนี้ต้นไม้นี่ก็อั่นเพิ่นก็ได้เฮ็ดแล้วหลายมื้อแล้วเนาะจ้า
ก็บ่ต้องไปเฮ็ดไป
ดอกไม้ประดับเนี่ยจ้า
ของที่เพิ่นเอามาทำบุญ
พี่น้องไทบ้านเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดช่วยกันจ้า
ถ้าเพิ่นกิน เดี๋ยวมันเสีย เออ เฮ็ดให้มันครบเออทีมต้อนรับนั่นน่ะแบ่งกันออกมาเฮ็ด
อันนี้ก็เป็นหม้องรับรองแขกจ้า
อ๋อ นี่เว้าบ่ออกไหม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบรอบเด้อจ้า เพิ่นประดับทางงามงามจ้า พู้นน่ะจ้า เฮ็ดเป็นต้นไม้ ดอกไม้ งามหลายจ้า เฮ็ดรอบวัดเลยจ้า มื้ออื่นนี่ล่ะจ้า สิเป็นมื้อ อั่น บุญมื้อทอดถวาย มื้อนี้ก็เป็นมื้อโฮมเนาะจ้า พระครูเพิ่นก็ อั่น มาพัฒนาวัดงามงามจ้า หม้องใดบ่ดีเพิ่นก็บูรณะซ่อมแซม อันนี้ก็เป็นแผนกแม่ครัวจ้า กำลัง อั่น เตรียมกับข้าวเตรียมอิหยังจ้า
บ่ยากดอกน้องหมอภาพรับเอาก็ได้
ผู้หลักแล้วไหลพ้นไปซื้ออย่างว่าหัน เขาไปเอาอันนั้น เรียนสองงานที่โทรมาว่าให้เอาไปเอาปลาไว้ มาเรียนจักงานได้หลาย
นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณวัดจ้า พระครูเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ อันนี้มันอั่นดินดินมันเค็มจ้า มันก็เลยอั่นต้นไม้มันก็เลยใหญ่ช้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิอั่นถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อจ้าว่างานบุญกฐินนั่นเป็นจั่งใดแบบใดจ้า เดี๋ยวนี้ก็สิอั่นไปเตรียมของช่วยเพิ่นก่อนจ้า เพราะว่าได้รับมอบหมายอั่นจัดโต๊ะจัดหยังเนาะจ้าเนาะ พับกระดาษทิชชู่ ถ้ารองรับแขกจ้า ถ้าต้อนรับแขก มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานจ้า แล้วก็เบิ่งบรรยากาศอั่นการจัดสถานที่ของวัดเนาะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายจ้า